สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูนะว่าเวลาลูกค้าสั่งของเข้ามาในแอปส้มนะคะ หน้าจอในระบบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลย อันนี้ ก็คือเปิดคอมนะ แล้วก็เข้ามาที่ Seller Center นะคะ แล้วมันก็จะมีตรงนี้นะเนี่ย มันจะเป็นคำสั่งซื้อของฉันตรงนี้นะ แล้วก็จะมีที่ต้องจัดส่ง วงเล็บ 1 ก็แสดงว่ามี 1 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวนี้เลยนี่ลูกค้าก็จะสั่งเข้ามาเป็นตัวแอมพาราตัวนี้นะคะ ทีนี้เราก็จัดส่งไป แล้วตรงนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าอันนี้คือที่ต้องจัดส่งวงเล็บ 1 ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เป็นกำลังจัดส่งวงเล็บ 2 ก็คือว่าเรามีจัดส่งออกไปแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงมือลูกค้านะคะ มีอยู่ 2 ชิ้นตรงนี้นะ พอเราเห็นว่ามันมีจัดส่ง 1 ชิ้นใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นมาด้านล่างตรงนี้เนาะ พอมีจัดส่ง 1 ชิ้นแล้วใช่ไหมคะเห็นแล้วว่าลูกค้าเนี่ยสั่งเป็นตัวนี้มานะ เป็นแอมพารามา มันจะมีตรงนี้หมายเลขคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ให้พิมพ์ ใบปะหน้าพัสดุแล้วกดเข้าไป มันก็จะได้เป็นแบบนี้มานะคะ แต่ทีเนี้ยเราไปส่งที่แฟลต เราก็ไม่ต้องปริ้นตัวนี้ก็ได้นะคะ เพื่อแปะที่หน้ากล่องพัสดุนะคะ แต่ว่าเราจะต้องใช้เลขตรงนี้นะคะ อันเนี้ยเราสามารถยื่นให้กับทางแฟลตที่เขารับส่งพัสดุได้เลยนะ เขาก็จะปริ้นเป็นสติกเกอร์อะไรของเขาอะแปะให้เราเรียบร้อยเลย เดี๋ยวมาดูวิธีแพ็คกันนะ ก็แพ็คให้มันแน่นหนาหน่อยนะคะทุกคน กันยารั่วซึมนะคะ แล้วก็จะห่อด้วย บับเบิ้ลนะคะ กันกระแทก แล้วก็พัน ด้วยเทปใสแบบแถบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ หรือถ้าใครไม่ต้องการที่จะเอาโทรศัพท์ให้ทางขนส่งดูนะ เราก็ต้อง เป็นตรงนี้นะคะ ดูไว้แล้วก็เอามาเขียนบนหน้ากล่องแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของขนส่งเนี่ยเขาก็จะพิมพ์เลขนะคะ ตัวอักษรตามนี้เลยเข้าในระบบนะ
เรียบร้อย
เขียนให้ชัดเจนแบบนี้นะคะ อันนี้จะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราเขียนเองด้วยลายมือเนี่ย ต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ของขนส่งเนี่ยเขาอาจจะคีย์เลขผิด หรือว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษก็อาจจะผิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้แนะนำจริงๆก็คือให้ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดูเองดีกว่าเนาะ แล้วก็ให้เขาพิมพ์ไปเลยในระบบนะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการส่งของในแอปส้มนะนี่ ก็เป็นกล่องแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวก็ไปส่งที่ขนส่งกันได้เลยค่ะ